มากระทบว่าแบบปึ้ง นี่เพื่อนทำสิ ไม่ต้องกลัวลงมือเลย มันเป็นพลังของการมีเพื่อน อีว่าอีไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้เหงาเหมือนเดิมละ ถ้าวัดระยะทางจากหนองคายอะค่ะที่ที่อีฟอยู่อะ มาถึงตรงนี้หรือที่ไหนสักที่หรือวัดไปหาเพื่อนสักคนที่ไหนสักแห่ง อีว่ามันไกลอะ ไปก็ลำบากแต่วันนั้นอะหลังจากจบโมดูลนั้นอะอีฟกลับบ้าน อีฟวัดจากความรู้สึก พอวัดจากความรู้สึกอะมันใกล้มาก มันใกล้แบบว่าเหมือนพลังของเพื่อนอะของทุกคนอะมันวนอยู่ตรงเนี้ยมันอบอวลอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วไม่ว่าเราจะเจออะไรอะแค่เรานึกถึงบรรยากาศเราซึมซับสิ่งที่เราได้ซึมซับมา มันทำให้เรา กล้าทำจริงๆแล้วอีฟก็กล้าเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ อีฟอยากกลับไปบอกผอ.ว่า